เรื่อง สายใยรัก ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ถูกโอบล้อมด้วยทิวเขาและลำธารใสสะอาด มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น ประกอบด้วยแม่ชราผู้มีจิตใจดีงามและลูกชายชื่อว่า ทิว ทิวเป็นเด็กหนุ่มที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยความฝัน เขาใฝ่ฝันอยากจะไปทำงานในเมืองใหญ่เพื่อให้ครอบครัวหลุดพ้นจากความยากจน แม่ของเขาแม้จะดีใจที่ลูกมีความฝัน แต่ลึกๆแล้วก็เป็นห่วงจับใจ เพราะเธอมีเพียงทิวเป็นที่พึ่ง เธอพยายามเตือนเขาเสมอว่า ไม่ว่าเจ้าจะไปไกลแค่ไหน อย่าลืมบ้าน อย่าลืมคนที่รอเจ้าอยู่ตรงนี้ ทิวรับฟังแต่ไม่ได้ใส่ใจนัก วันหนึ่ง ทิวตัดสินใจออกเดินทางไปเมืองใหญ่โดยไม่ได้บอกลาแม่ เขาเขียนจดหมายทิ้งไว้ว่าเขาจะกลับมาพร้อมความสำเร็จ แต่เวลาผ่านไปนานนับปี ทิวไม่เคยกลับบ้านเลย แม่เฝ้ารอเขาทุกวัน เธอจะออกมายืนที่ริมทางในหมู่บ้าน ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก ในเมืองใหญ่ทิวได้งานทำในโรงงาน เขาสนุกกับชีวิตใหม่จนลืมคำสัญญากับแม่ ช่วงเวลาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วทำให้เขาคิดถึงบ้านน้อยลงเรื่อยๆ ทุกครั้งที่คิดจะกลับ เขาก็ผัดวันประกันพรุ่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ทิวได้รับข่าวสารจากเพื่อนบ้านที่เดินทางมาจากหมู่บ้านว่า แม่ของเขาล้มป่วยหนักและอาจจะไม่รอด ทิวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย เขาตระหนักถึงความผิดพลาดที่ละเลยคนที่รักเขาที่สุด เขาตัดสินใจกลับบ้านทันที แต่เมื่อไปถึง สิ่งที่เขาพบคือบ้านเก่าที่ถูกปล่อยร้าง และรอยเท้าของแม่ที่เคยย่ำบนดินหน้าบ้านก็เลือนหายไปตามกาลเวลา เสียงของหญิงชราข้างบ้านบอกเขาว่า แม่เจ้าจากไปแล้ว แต่ท่านฝากจดหมายไว้ให้เจ้า ทิวรับจดหมายมาเปิดอ่าน ในนั้นมีข้อความสั้นๆแต่ทรงพลัง ลูกจ๋าแม่ดีใจที่เจ้ามีชีวิตของตัวเอง แต่แม่อยากให้เจ้ารู้ว่า ทุกครั้งที่เจ้าหันหลังเดินจากไป แม่ไม่ได้โกรธ แม่แค่ภาวนาให้เจ้าปลอดภัย และหากวันไหนเจ้าอยากกลับมา บ้านหลังนี้ยังคงเป็นของเจ้าเสมอ ทิวทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก เขารู้สึกเหมือนคำพูดของแม่ยังดังก้องอยู่ในหัวใจ พร้อมเสียงลมที่พัดผ่านเหมือนคำปลอบโยนจากคนที่เขารักที่สุด หลังจากได้รับจดหมายของแม่ ทิวใช้เวลานั่งอยู่หน้าบ้านทั้งวัน รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของแม่ยังคงวนเวียนอยู่ในความทรงจำ เขารู้สึกผิดที่ละเลยคนที่รักเขาที่สุด และตระหนักว่าไม่มีอะไรสามารถย้อนเวลากลับไปได้ ในคืนนั้นทิวนอนอยู่บนเตียงไม้เก่าที่แม่เคยนอน เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของแม่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ น้ำตาเขาไหลอาบแก้มเมื่อคิดถึงคำพูดสุดท้ายในจดหมายของแม่ที่ว่า บ้านหลังนี้ยังคงเป็นของเจ้าเสมอ รุ่งเช้าทิวเดินสำรวจรอบบ้าน เขาพบลิ้นชักไม้ที่ถูกล็อกไว้อยู่ใต้เตียง ด้วยความสงสัย เขาพยายามเปิดออกจนสำเร็จ ในลิ้นชักนั้นมีของไม่มากนัก มีเพียงผ้าพันคอที่แม่เคยใช้เงินเก็บจำนวนน้อยนิดและสมุดบันทึกเล่มเก่าที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเปิดสมุดเล่มนั้น เขาพบลายมือของแม่ที่บันทึกความรู้สึกต่างๆ เอาไว้ตั้งแต่วันที่เขาออกจากบ้านไป วันนี้ลูกออกจากบ้านแม่เศร้า แต่ก็ภูมิใจในความกล้าของเขา ผ่านไป1 ปีแล้วแม่ยังรออยู่ตรงนี้ แม่ภาวนาให้ลูกปลอดภัย วันนี้แม่รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน แต่อีกไม่นานลูกก็คงจะกลับมา ทุกตัวอักษรเปรียบเสมือนมีดที่กรีดลงในหัวใจของทิว เขาเพิ่งเข้าใจว่าแม้แม่จะต้องทนกับความเหงา ความเจ็บป่วยและความลำบาก แต่เธอไม่เคยหยุดรักเขาเลย ทิวตัดสินใจเก็บบ้านหลังนี้ไว้ และกลับมาใช้ชีวิตที่นี่เพื่อดูแลสถานที่ที่แม่รักที่สุด เขาเริ่มซ่อมแซมบ้านนาทีละน้อย ใช้เวลาระลึกถึงแม่และคิดหาหนทางชดเชยสิ่งที่เขาทำผิดพลาด วันหนึ่งขณะทิวกำลังขุดดินในสวนหลังบ้าน เขาพบกล่องไม้เล็กๆ ถูกฝังอยู่ในดิน ข้างในมีกระดาษเขียนด้วยลายมือของแม่ แม่เก็บเงินก้อนนี้ไว้ให้เจ้า มันอาจจะไม่มาก แต่แม่หวังว่ามันจะช่วยให้เจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้น เงินในกล่องแม้ไม่มากมาย แต่มันเปี่ยมไปด้วยความรักและการเสียสละของแม่ ทิวกอดกล่องนั้นไว้แน่นน้ำตาไหลไม่หยุด ในคืนนั้นทิวออกมายืนที่หน้าบ้าน ลมพัดผ่านใบไม้เสียงเบา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าและพูดออกมาว่า แม่ครับผมเสียใจที่ละเลยแม่ไป แต่ผมสัญญาว่าต่อจากนี้ผมจะทำให้แม่ภูมิใจ ผมจะดูแลบ้านหลังนี้และไม่ลืมความรักที่แม่มอบให้ เสียงลมที่พัดผ่านเหมือนเสียงตอบกลับจากแม่ ราวกับเธอยังอยู่ที่นี่เสมอ ทิวเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านเก่า เขาตัดสินใจใช้ความรู้ที่ได้จากการทำงานในเมืองใหญ่มาเปลี่ยนแปลงชีวิต เขาปลูกผักเลี้ยงสัตว์ และปรับปรุงพื้นที่รกร้างให้กลายเป็นสวนผลไม้ ด้วยความตั้งใจว่าจะทำให้บ้านนี้กลายเป็นสถานที่อบอุ่นเหมือนที่แม่เคยดูแล ในทุกเช้าที่ว่าจะหยิบสมุดบันทึกของแม่มาอ่าน อ่านไปน้ำตาเขาก็ไหลซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรักและความคิดถึงของแม่ที่แฝงอยู่ในตัวอักษรทำให้เขารู้สึกเหมือนแม่ยังอยู่ข้างเขาเสมอ วันหนึ่งมีหญิงสาวชื่อ ริน เดินทางผ่านหมู่บ้าน เธอเป็นคนเร่ร่อนที่หนีความลำบากจากเมืองใหญ่มา รินดูโทรมและอ่อนแอมาก ทิวเห็นเธออยู่ริมทางจึงช่วยพาเธอเข้ามาพักในบ้าน รินเล่าเรื่องราวชีวิตที่แสนลำบากของเธอให้ทิวฟัง เธอถูกครอบครัวทอดทิ้งตั้งแต่ยังเด็ก และต้องพึ่งตัวเองมาตลอดชีวิต ทิวฟังแล้วสะท้อนใจ เพราะเขารู้ดีว่าความเหงาและการขาดคนที่รักมันทรมานแค่ไหน บ้านนี้อาจจะไม่หรูหรา แต่เธออยู่ที่นี่ได้นะถ้าเธอไม่รังเกียจ ทิวพูดออกมาโดยไม่ลังเล รินน้ำตาไหล เธอไม่เคยคิดว่าจะมีใครยื่นมือช่วยเธอในช่วงเวลาที่เธอสิ้นหวังที่สุด เธอรับคำและเริ่มช่วยทิวดูแลบ้าน ชีวิตของทั้งสองคนเริ่มมีความหมายมากขึ้น ในช่วงเวลาที่รินอยู่ที่บ้าน ทิวสอนเธอทำสวนและเล่าเรื่องราวของแม่ให้ฟัง รินซาบซึ้งในความรักที่แม่ของทิวมีต่อเขา เธอเองก็เริ่มเรียนรู้ถึงคุณค่าของการให้โดยไม่มีเงื่อนไข วันหนึ่งขณะที่ทั้งสองคนกำลังเก็บผักในสวน ทิวพูดขึ้นว่า ฉันเคยทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะฉันคิดถึงแต่ตัวเอง แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าความรักคือการเสียสละ แม่สอนฉันแบบนั้น รินมองทิวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ เธอเริ่มรู้สึกว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่เพียงแค่ช่วยชีวิตเธอ แต่ยังมอบบทเรียนอันล้ำค่าให้เธออีกด้วย คืนหนึ่ง ทิวและรินจุดเทียนไว้หน้าบ้านเพื่อระลึกถึงแม่ของทิว แสงเทียนที่ไหววูบสะท้อนความทรงจำและความรักอันไม่เสื่อมคลาย ทิวพูดขึ้นว่า แม่เคยบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของฉัน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ของฉันคนเดียว มันคือบ้านของทุกคนที่ต้องการความรักและความอบอุ่น รินยิ้มพร้อมน้ำตา เธอรู้ว่าตัวเองเจอที่พักพิงที่แท้จริงแล้ว และทิวเองก็เริ่มรู้สึกว่า การให้และการแบ่งปันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า หลายเดือนผ่านไป บ้านหลังเก่าของทิวไม่ใช่เพียงแค่บ้านอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยชีวิตและความอบอุ่น ชาวบ้านรอบข้างเริ่มแวะเวียนมาหา พวกเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของทิวและบ้านหลังนั้น ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บ้านของทิวเหมือนมี หัวใจ ที่ดึงดูดผู้คน วันหนึ่งทิวตัดสินใจจัดงานเล็กๆ เพื่อขอบคุณชาวบ้านที่มาช่วยเหลือและแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ เขาเชิญทุกคนมาทานอาหารร่วมกันในสวนหน้าบ้าน พร้อมเล่าเรื่องของแม่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในงานนั้นรินซึ่งตอนนี้ดูสดใสและแข็งแรงกว่าเดิม ได้กล่าวบางสิ่งที่ทำให้ทุกคนเงียบฟัง บ้านหลังนี้ช่วยฉันไว้ในวันที่ฉันไม่มีที่ไป แต่สิ่งที่ช่วยฉันได้มากกว่าคือความรักและความเสียสละของแม่ของทิว แม้ท่านจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ความรักของท่านยังคงอยู่ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้บ้านนี้มีหัวใจ เสียงปรบมือดังก้องทุกคนรู้สึกถึงความรักที่อบอวลอยู่รอบๆบ้าน หลังจากวันนั้น ทิวและรินตัดสินใจเปลี่ยนบ้านให้เป็น บ้านสายใยรัก สถานที่ที่ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้คนที่ลำบากหรือขาดที่พึ่งพิง พวกเขาเปิดบ้านให้กับเด็กกำพร้าและคนชราในหมู่บ้าน ได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านที่มาร่วมกันช่วยดูแล ในคืนหนึ่งขณะที่ทิวนั่งอยู่หน้าบ้าน มองดูเด็กๆ เล่นกันอย่างสนุกสนาน รินเดินมานั่งข้างเขา แม่ของนายคงภูมิใจมากที่เห็นนายเปลี่ยนไปแบบนี้ รินพูดพร้อมรอยยิ้ม ทิวเงยหน้ามองท้องฟ้า ดวงดาวส่องประกายราวกับแม่กำลังมองลงมา เขายิ้มบางๆและตอบว่า ทุกสิ่งที่ฉันทำตอนนี้ มันคือการตอบแทนแม่ แม้จะสายไปแต่ฉันหวังว่าแม่จะรับรู้ได้ ลมเย็นพัดผ่าน ทิวรู้สึกเหมือนมีมือของแม่สัมผัสที่ไหล่ เขาหลับตาและได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในหัวใจ แม่ภูมิใจในตัวลูกเสมอ บ้านสายใยรักยังคงเปิดต้อนรับผู้คนเสมอ มันกลายเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้านและสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด แม้แม่จะจากไปแล้วแต่สายใยแห่งรักของเธอยังคงผูกพันทุกคนไว้ด้วยกัน